สวัสดีครับก็อยู่กับช่องสวนทดลองแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาขับเครื่องบินไปทิ้งบอมกันต่อนะครับนั้นๆให้มันรู้ถึงแสนยานุภาพนะครับนั้นๆโอเค ถึงไหนละ ก็จะใช้ลำนี้นะครับ มิด ยี่สิบเก้า ฟูรอม ฟูรอมโอเค มาลุยกันเลย ว่าแต่ ช้าจังวะ เอ้าผมยังไม่ได้กด เวียนเอ้ย ก็มีปืนอะไรบ้างนะครับมาดูกันนี่ missile ตรงนี้หัวนี้หัวนี้ แล้วก็ปืนโก แล้วก็มี missile ตรงหัวนี่ด้วยนะ อยู่ด้านใต้เห็นไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ยลูกน้อยๆ โอเค เริ่มกันเลยนะครับขอให้ได้เล่นแบบทีมโอ้ไม่ได้เล่นแบบทีมไหม เล่นแบบ คะแนนเยอะสุดชนะอีกแล้ว ฝนตกด้วยครับ
Pull up, pull up. Radar emission. Radar emission.
เริ่มกันดีกว่า
Radar emission. Hit.
ไอ้ยะ ลองห้า Come on baby อือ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 ใครยิงอ้ว ยิงกูเหรอยิงเหรอ ลูกศูนย์หมดแล้วนะทุกคน เฮ้ยทุกคนผมได้ที่หนึ่งว่ะ ก็คนมันเทพอะครับนั้นนั้น มันมัน number number one นะครับนั้นนั้น อืม ลูกกระสุนหมดแล้วฮะตั้งใจ อุ้ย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  วงสวัสด ไม่ได้กินพี่หรอกนะครับนั้นนั้น โทษทีนะ อืม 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 อีกนิดนึง
Radar emission.
อืม อืม ระเบิดไปแล้ว มีคนลาสเรานะทุกคน อืม โอ้มีคนลาสเราอีกแล้วนะทุกคนนะ อุ้ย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 โอ้โห ทุกคนเราเหลือเลือดอีกนิดเดียว ไอ้เหี้ย ตายจนได้ ใครยิงกูไอซีนี่ชื่อมันอยู่ตรงนี้ทุกคน โอซีเหรอ พี่ที่ได้ที่หนึ่งนะครับนั่นนอน จากสกอร์ หนึ่งร้อยนะครับนั่นนอน คามิกาเซ่มาเลยชนะครับผมมันนัมเบอร์วันนะครับนั่นนอน เนี่ย ที่สุดของ สกอร์ครับ อ่าช่วงนี้ใครอยากเป็นนักบินนะครับก็ไปสมัครกันได้นะครับ ช่วงนี้ก็ใครอยากมีผัวเป็นตำรวจทหารกัน เลยทีเดียวเชียว <laughs> ก็ช่วงนี้ สมัครสอบตำรวจก็ ใครจบม หกนะครับก็ไปสมัครกันได้นะสอบตำรวจ รับ เจ็ดพัน คนนะทุกคนทั่วประเทศ ใครอายุไม่ถึงยี่สิบเจ็ดนะ ร่างกายแข็งแรงไม่ได้ใส่วงใส่แว่นใครใส่แว่นก็ไปทำเลสิกให้เรียบร้อยนะครับ
Pull up, pull up. Hit. Hit.
อืม กามิกาเซ่ นะครับน้อนๆ ใครวะ เวเน่ ใครยิงคอย เต็มหน้า
Out of fuel.
แต่ใครอีกวะ เอเจซีเซียสักอย่าง Come on baby Come on
Radar emission.
ใครยิงกูมาจากข้างหลังวะเนี่ย ต่อยยากต่อยเย็นจังวะไอ้เหี้ยเนี่ย อืม
Out of fuel.
อืมมีแค่นี้เลือดเหลือนิดเดียว
Hit.
อืมหมดแล้วครับ มาตามอยู่นะคนที่หนึ่งเราได้เจ็ดสิบ แค่หนึ่งนาที ไหวไหมเนี่ย ไม่ เลือดก็จะหมด กระสุนก็หมด ใครวะ มา Come on
Radar emission.
เก้าวิไม่ทันแล้วทุกคน ที่หนึ่งคือแปดสองนะตอนนี้ผมได้ หกเก้า ในที่สาม โอเค คลิปนี้ก็จบเท่านี้กันนะครับ นานไปก็จะไม่ดีนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเราจะมาบึ้ม กันต่อ ซึ่ง อยากเล่นแบบทีม แต่แม่งได้เล่นแบบ เดี่ยวตลอดเลย โอเคครับ เราเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยเด้อ